อัปเดตอีกเรื่องหนึ่งนะครับ IPO ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับกำลังเกิดขึ้นนะครับที่ตลาดหุ้นจีนกับฮ่องกงนะครับ บริษัทนั้นก็คือ AntFinancial นะครับหมาหยี่จิงฝูนะครับถ้าเป็นภาษาจีน AntFinancial พวกเราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับที่คุ้นเคยคือ Alipay นะครับคนเข้าไปในเซเว่นหรือห้างสินค้าที่เมืองไทย คนก็จะเห็น Alipay แต่อาจจะเป็นภาษาจีนคู่ๆกับ WeChat Pay นะครับ Alipay สีสีน้ำเงินนะฮะ IPO รอบนี้เนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ สองแสนล้านเหรียญก็ประมาณ หก ล้านล้านบาทนะครับเมื่อเป็นจริงขึ้นมาก็จะกลายเป็น ไอ พี โอ ที่ ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยมีมานะครับครั้งที่แล้วใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นบริษัทน้ำมันที่อยู่ ตะวันออกกลาง นะครับ ทีนี้ แจ็คมาก็คงจะกลับมาเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้อันดับหนึ่งเปลี่ยนไปละเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน traditional business นะครับที่ขายน้ำดื่มโอเคแหละเขามีธุรกิจหลายอย่างเดี๋ยวมีโอกาสค่อยว่ากัน แต่ถ้า IPO รอบนี้ อย่างที่คิดนั่นก็คือแจ็คมาก็จะได้กลับมาเป็นน่าจะเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ Alipay วันนี้เนี่ย เป็นบริษัทที่มีบริการเกี่ยวกับด้าน finance payment banking นะครับแล้วก็ lifestyle นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูชื่อบริษัท AntFinancial ในการเข้าตลาดหุ้นเราคงเข้าใจว่าเขาต้องอยู่ในส่วนที่มันเป็น section ที่มันเป็น finance นะครับ แต่การที่ AntFinancial มีมูลค่าสองแสนล้านเหรียญได้เนี่ย เพราะว่าเขามองตัวเอง เป็นบริษัท tech นะฮะฉะนั้นรอบนี้เขาเข้าตลาดหุ้นเขาเข้าไปในบอร์ดที่มันเป็น tech ไม่ได้เป็น finance นะครับ ฉะนั้นสำหรับ investor trend วันนี้ก็คือบริษัท tech มีมูลค่ามากกว่า บริษัท finance เพอเพอบริษัท tech เป็นบริษัทที่มูลค่าเยอะที่สุดมากกว่าทุกๆ industry นะครับ ฉะนั้นถ้าตอนนี้ใครอยู่ในบริษัท tech และพยายามจะไปเข้าไปใน finance ก็ก็คิดให้ดีว่าธุรกิจ finance นั้น กับธุรกิจ tech ที่ทำอยู่ เราอยากทำอะไร นะครับ ฉะนั้น Alibaba ก็บอกชัดเขาไม่ได้ใช่เป็นบริษัทที่ทำ finance แต่เขาเป็นบริษัทที่ provide เทคโนโลยีให้กับ industry finance banking payment นะครับ แล้ววันนี้เขาก็ปรับตัวอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาเป็น lifestyle นะครับเขาไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับ banking เรื่องเกี่ยวกับ payment อีกแล้วนะครับ เขาเป็น lifestyle นะครับ เอาวันนี้ Alipay มีฟังก์ชันเยอะ ผมว่า หลายสิบนะครับไม่ว่าจะจ่ายเงินได้อยู่แล้ว ไม่ว่าออนไลน์ออฟไลน์ ซื้อประกัน ฝากเงิน จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าบัตรจราจร นะครับ ซื้อตั๋วเครื่องบินจองโรงแรม นะครับ ซื้อประกัน ได้หมดนะครับ ฉะนั้นหลายๆคนชอบเอา Alipay ไปศึกษา แล้วก็ไปทำ ไม่ เราต้องไปศึกษาวันแรกๆ สิ่งที่ทำให้ Alipay สำเร็จ นั่นคือประมาณ สิบ กว่า สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้ว Alipay สำเร็จได้ยังไง ไม่ใช่วันนี้เขาสำเร็จแล้วเขาทำอะไรแล้วไป copy มันไม่ใช่ วันแรกที่เกิดขึ้นของ Alipay เมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วนั้น เพื่อแก้ปัญหาอยู่อันเดียว ก็คือ คนที่ซื้อของบนเท้าเปล่า นั่นก็ของแจ็คหม่าเหมือนกัน คนซื้อกับคนขายเขาไม่เชื่อใจกัน นะครับ ผมจ่ายเงินก่อน คนจะมา ส่งของหรือเปล่า คนขายก็คิดแบบนี้ได้ ถูกไหมฮะทำยังไง มี Alipay นะครับ เอาเงินมาฝากที่ผมก่อนนะ ส่งของเสร็จปุ๊บ ผมก็จะปล่อยเงินให้กับคนขาย ไอเดียนี้จริงๆก็ copy จาก PayPal นะถ้าเรารู้จักก็คือ copy จาก PayPal ของอเมริกา นะครับ นั่นคือเหตุผลทำไมถึงจะมี Alipay วันแรกๆของ Alipay เขาไม่คิดว่าเขาจะทำได้ใหญ่ถึงขนาดนี้ วันแรกๆของ Alipay ไม่ได้คิดว่าจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ banking ธนาคาร ไม่ได้คิดว่าเราเขาจะมาทำขายประกันทำ finance วันแรกๆ original idea ของเขาแค่อยากจะแก้ pain point อันเดียว แล้วทำแบบนั้นจนสำเร็จจนเป็นเบอร์หนึ่งของจีน ถึงจะขยายไปทำเรื่องอื่นนะครับ ฉะนั้นอย่า ไปฝันว่าคำเดียวคำหนึ่งกินหยิบคำหนึ่งกินทำทุกอย่างนะครับ เราแก้ปัญหาอะไร แก้ตรงนั้นให้สำเร็จ แก้แค่จุดเดียว นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ IPO Alipay นะครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้า ค่อยว่ากันนะครับ ขอบคุณครับ